สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายหลวงพี่ลึกลับนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของหลวงพี่กระแม่นเนาะค่ะหลวงพี่ให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะกับเขาเนาะค่ะวันนี้มาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าหลวงพี่ลึกลับจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่ะเจริญพรเจริญพร
ฝนตกแห้งบ่ครับอยู่ทั้งนี้
ก็บ่ปานใดตัวหัวแตะมามือมือนี่ล่ะ
เมื่อเช้าเห็นบ่
อืม
มามื้อเช้านี่
ตกเมื่อเช้าอยู่ทั้งบ้านที่กันท่านผู้ชมนะครับ
บ่ได้บินฮอดบัตร
<laughs> มันตกแต่เช้านี่ครับงวดที่ผ่านมาเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นแม่น
มาเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเด้อท่านผู้ชมเด้อของหลวงพี่นี่ครับ ชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่าง นะครับผม หลวงพี่ให้ต้องงวดแล้ว
อืม
นะครับมาโค้งสุดท้าย
ให้ย้ำติ
ให้ย่ำแล้วก็ชุดสามตัวน้ำเด้หลวงพี่
อืม
ชุดสามตัวพี่น้องจำได้ปะครับ งวดเก้าห้าหนึ่งนะครับสามตัวตรงๆนะครับเอาอย่าลืมนะครับสามตัวนี้บ่หลายหาง นะครับเอางวดนี้มาเบิ่งน้ำกัน อันนี้ลง
อ่าหลวงพี่ค่ะ คือว่านี้คุณย่าว่าฝันดีบ่ค่ะ
ฝันใด
คือว่าคุณคุณยายว่าหลวงพี่ฝันดี
โอ้มา มาอยู่นี่ล่ะโอ้
ค่ะ
ถือภูมิเฮา
โอ
ถูกพุ่มเตะ
แม่น
้
ผ่านย่ายมาอยู่นะย่ายกำลังเอ่อให้แต่จะมีบุญ
บุญวันที่สิบ
สิบได้ครับ
สิบที่ฮอดนี่แล้ว
สิบกุมภานี่บ่ค่ะ
สิบกุมภาเนี่ย
สิบสิบเอ็ด
อืม
นี่แหละ
เอาสิบกุมภาจังหวัดเนี่ย
แม่น
เอาบุญ
บุญพระเวทเด้
บุญพระเวทป่ะครับ
แม่นแม่นบุญใหญ่
ค่ะ
เอาคือเอาไว้นะครับ
ตั้งเอาจังซี่ตัวเพราะวัดอันเพิ่นเป็นพระครูมันต้องเอาก่อนเพิ่น
อืม เอาก่อนมันบ่
สิได้แล้วก่อน
เห็นเพิ่นสารพวกเอ่อ ของใจ
สานกะตาขาสาน รอบสานอันนั้นเนาะค่ะ
ของไอ้
หลาย
สาม
สอยดาว
ตุ้มกบ
ค่ะตุ้มกบ <chuckles>
ตุ่มกบอืม เอานี่ที่หลวงพี่ให้ต้องงวดท่านผู้ชม นะครับ ชุดบนกับชุดล่างนะครับ อ่า นี่ครับงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลวงพี่ให้แล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าเลขของพี่งามทั้งชุด
แต่ว่า งวดนี้นะ
ครับ
สองเก้าเนี่ยอาจจะเป็นล่างเด้อ
สองเก้าอาจจะมาล่างเอาคือว่าจังสันหลวงพี่
อืม ฮะ
อืม
ว่า ได้มาได้เลขสามตัวมาเด้
เลขสามตัวมา
อ่าสิได้สิบอกไหม
ครับ
ค่ามันอยู่นะ
อืมเอาจังไหน
เพราะมันเป็นเลขต้นเอ้เลขต้นเดือนมันบ่
ครับ สองเก้านี่ให้ติดล่างไว้นำ
สองเก้าสองเจ็ดเอิ้นศูนย์เจ็ดก็บ่เป็นหยังซื้อไว้เพื่อไว้แหน่อืม
ครับอืม
ค่ามันมาค่ามันมันพลิกล็อกเป็นสองด้านล่ะ
ครับ บนนะครับบนวิ่งหนึ่งกับสอง เป็นบ่ครับหลวงพี่ แต่ว่าให้เน้นสองกับเก้าบ่ครับ นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าที่หลวงพี่เน้นให้คือสองเก่าได้อพี่น้องเด้อรองสองเจ็ดแต่ว่าหลวงพี่ว่าสองเก่าให้ติดล่างไว้นำครับผม
ติดล่างติดล่างติดล่างมานำ ถ้าติดไว้บ่ต้องกลับก็ได้นี่
ติดล่างอืมอืมแต่ว่าปูนนสวรรค์ดับด้วยท่านผู้ชมนะครับปีแล้วมันเน้นสองเจ็ดปีแล้วหลวงพี่ <laughs> ล่างเก้ากับศูนย์นะครับอ่าวิ่งเก้าอ่าล่างเด่นเก้ากับศูนย์ตอนหลวงพี่ว่าถ้าวิ่งวิ่งศูนย์กับเจ็ดนะครับ
เพราะเลขเขาเขาเขาตัวนี้เขาตัวเดียว
เข้าสองเก้า
เขาสองเก้าเขา
อืม
พอเลขสามตัวบ่มีเลย
ครับ อืมเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เลข เลขสามตัวเขาสิมีแต่เลขเก้า
ครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้ชุดล่างนะพี่น้องได้อหลวงพี่ให้เน้นศูนย์เจ็ดวงให้ศูนย์เจ็ดตัวร่องคือศูนย์หก
ถ้าเราจะลงเนาะเราว่าใจเนาะ
อืมครับผม
ยิบไปแล้วล่ะอืม
อืมได้ไว้แล้วมั้ย
เบะไปแล้ว
ตัวไหนศูนย์หกหรือศูนย์เจ็ดหลวงพี่ศูนย์เจ็ดอ่าหลวงพี่ว่าลอตเตอรี่ได้ไว้แล้วเอาสามตัวหลวงพี่
สามตัวเลยเนาะ
แมนครับให้หลวงพี่เขียนสามตัวนี่แหละที่รอคอย
อ๋อ
ครับชุดสามตัว
เขียนไว้บ่
ตัวยังไงได้อหลวงพี่เด้อ
มันบ่เข้าเด้ออาจจะเด้อ
กับ
ให้ให้ให้ตัวนี้เอาเป็นล่างเด้อ
สองเก้า
แม่น
อืม
ตัวนี้เอาเป็นล่างได้นี่
ครับ
อาจจะมั่วได้บ่เนาะ
อ่า
อ่าเพราะว่าสามตัวเฮานี่
ครับตัวยังไงหลวงพี่
พี่ได้มั้งสิสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
แม่น
เอาคือบติดในชุดคือบติดในชุดนี่
ติดติดแต่เก้า
ติดแต่เก่าซื้อ
บ่มีเพราะว่ามันอาจจะติดเอ่อมันมันอาจจะว่าเขานะเพราะว่าเลขตัวนี้มันอาจจะไปอยู่ล่าง
ครับ ครับผมอืม
ก็ถือว่านะ
ครับ
ก็ยังว่าเลขเลขสุดล่างออกบนออกสุดบนออกเป็นล่างกันละมันถ้างวดมันก็ซับกัน
ครับ
เพราะเลขงวดนี้มันเป็นเลขไอ้ต้นเดือน
อืมเอามันบติดในชุดบนนี่หลวงพี่นี่ เอฟซีก็จะว่า
บ่ติดแล้วมีติดตัวเดียวนี่
ติดแต่เก่าซื้อ
แม่น
อืม
แต่ว่าให้ให้มาเนี่ยมัน มันเป็นจังไดมันเป็นยึกๆยักๆจังไดมัน
อืม
ตอนหลวงพี่มักแห้งเลย
มักสามสี่เก้า
สามสี่เก้ากับสองเก้า
กับสองเก้า
แม่น
แต่คิดว่าสองเก้าจะไปล่าง
ไปล่างเพราะเลขสามตัวเขาได้ตัวนี้
อืม อ่าเอา เอฟ ซี จะงงบ่ท่านผู้ชมนะเพราะว่าชุดบนชุดบนคือชุดนี้ <coughs> แต่ว่าสามตัวนี้ได้มาตั้งไหนหลวงพี่คือได้สามสี่เก้าได้มาจากไหนเป็นเลข
ไล่ไล่เบิ่งกลับมาอยู่นี่แหละมันมีเวลาไล่เบิ่งอยู่นะ
อ่า ครับ
ญี่ปุ่นเพราะอยู่ปุ่นบ่ใครมีเวลาอะไรเบิ่ง
อืม เอา ถ้าสองเก้าไปล่างในชุดบนก็จะเป็นชุดนี้
แมนชุดบนเป็นชุดนี้
สามสี่เก้า
แมน
เอาชุดนี้ก็จะบ่บ่เด่นบ่ครับชุดนี้
ใช่
ชุดนี้สองเจ็ดสองแปดนี่หรือจังไหน
ก็นี่เด้ไอ้สองเก้านี่เด้ก็มีสิทธิ์เป็นบนเป็นล่างอะไรแต่ว่าเอาเอาเป็นล่าง
ครับ เอาไปล่าง
ว่าเลขเลขมันกี่ว่าเลขมันได้ตัวเดียวนี่
ครับ
คือสองเก้า
อืม
งงบ่
งงอยู่เด้ครับ
งง <laughs> แต่ว่าสามสี่เก้านี่ก็เป็นสูตรคำนวณคือกันแม่นบ่ค่ะ
อ่า แมน
ค่ะ
ไล่ออกมา
อืม
บวกลบคูณหารเบิ่งแล้วมันเอออะไร
เอาวงให้เลยหลวงพี่หางเดียว
ลืมก็แล้วกัน
อืม
หางเดียวเลยเนาะ
ครับ
นี่
อืม
แต่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งแม่นบ่ค่ะหลวงพี่
อืมนี่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็มาเลยเพียงใดก็วงไว้แล้วมันบ่ได้แล้วอืม
ครับวงไว้แล้วอืม สองเก้า อืม เอาท่านผู้ชม
นี่ล่ะเปลี่ยนแค่นี้ล่ะ
มีเปลี่ยนแค่นี้ หลวงพี่ว่าสามตัวบ่ตรงกับชุดที่บนเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าก็
อ่า
ก็แค่นี้ก็แค่ยับจาก ไอ้อิหยังก็ ไก่ มันสับกันบ่จาก
ครับ
จากสูตรบนเป็นล่างจากสูตรล่างเป็นบน
อืม
จากศูนย์เจ็ดนี่กลายเป็นสี่เก้า
อืม เอา
เข้าใจบ่ ศูนย์นี่ ไอ้ขั้นไปอีกตัวนึงก็จะเป็นเก้า
อืม
สี่นี่คือเจ็ดแหละ
อืม
สี่เจ็ดเออศูนย์เจ็ดนี่คือสี่เก้า
อืม อืม เอา ท่านผู้ชม นะครับ
มันมีหน้ามีหลังนะกลับกัน
ครับ อืม สามตัวพี่น้อง ผู้ใดมักคือสามสี่เก้า
เอาเลยเอาเลยนี่อืม
อ่าหลวงพี่ว่าสองเก้านี่นะครับที่ให้เน้นบนเนี่ย จะมาล่าง
อืม
นะครับ สองเจ็ดนี่จังไหนบ่มักหรอบ่สองเจ็ดเนี่ย
ก็ได้แล้วเด้
ครับ อืม
แสดงว่ามันมัน ขั้นย่ำมันต้องเป็นจั่งซี้ล่ะเออขั้นให้หาคัก
ครับ เอาคันคืองวดเก้าหาหนึ่งมันก็ตรงกับชุดบนเด้ที่งวดนั้นที่มันเข่าหลวงพี่
ชุดอยู่ห่างห่างศูนย์ก็เข้าแม่นบ่อืม
อืมบาทนี้บาทมันบ่ตรงได้มากบ่ตรงกัน
บ่ตรงมันเข้าแค่หลักเดียวนี่
อืม นะครับ ผมนึกว่าหลวงพี่จะจับนี่
คันมันเข้านี่มันคันมันเข้ามันก็เข้าเข้าอืม
นี่หลวงพี่ตอนนี้ เลขดังคือ เก้า แปดสองเก้าเก้าสองแปดเจ็ดสองแปดนี่ในของ
อ่าอ่าเข้า อ่า
ในของหลวงพี่นี่
แม่น
ในชุดนี่เลขดังพี่น้อง
ดังคักแต่ว่ามันจะเป็นอยู่สุดล่างตัวเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วนี่
นี่ ในชุดนี้ครับ จับสามตัวจับวนเอา
มันมันเป็นล่าง
นะครับ อืม นี่ มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสองนี่ครับ ตอนนี้เจ็ดเจ็ดสองแปดนะครับเจ็ดแปดสองนะครับแปดสองเก้าเก้าสองแปดนี่ ตอนนี้หาบ่ได้แล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่า <laughs> หลวงพี่มาเน้นนี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับบ่งง นะเพิ่นว่าให้เน้นนี่สามสี่เก้า นะผู้ใดมักสองเก้าก็ติดไว้ให้ติดล่างไว้นำ และศูนย์เจ็ดนี่นะครับ จะไปบนบ่หรือจังได
มันก็มีสิทธิ์อยู่บนล่ะ นี่ มีสิทธิ์อยู่บนขั้นบ่สี่เก้ากับมันสิเป็นตัวนี้แหละอืม
อืม
มันมีสองหน้า
อืมเอาท่านผู้ชม นะครับเนาะ
เขียนให้ไหมว่ามาเขียนให้
อีกครั้งหนึ่งบ่
ปุ้งๆบ่ได้เอาสามตัวกับสองตัวนี่เขียนเขียนไว้บ่มา
สามตัว อีกใบหนึ่งบ่หลวงพี่เอาหลวงพี่จะ
อ่าสิเขียนให้เลยนะ เด่นๆเลย
สรุปให้ท่านผู้ชม หลวงพี่จะเขียนสรุปให้
อืม
นะครับ
ถือน้ำละ
ครับผม อืม หาผู้ใดอยากเบิ่งสรุป
อืม
ครับ หนึ่งเดือนสองพี่ใส่นี่เลย ครับผม
หนึ่ง ครับ สอง
ทับหกเจ็ดครับ
หกเจ็ด อืมสรุปเนาะอืม
ครับ สามตัวไปเลยหลวงพี่
อืม
สรุป
สรุปอืม สามตัว สามสี่
นี่
เก้า
ครับ
อืม สองตัว
ครับ
สองเก้าไปเลยนี่
นี่เอา
เด่นเด่นคักๆเลยคือบทสรุป
เด่นเด่นไปเลย ครับสีแดงขีดเส้นใต้นะครับหลวงพี่ จะได้เด่นเด่น
อืม
เอาทั้งเป๊ะๆเลยหลวงพี่
นี่แหละ
นั่นแหละครับสองสอง
แล้วตัวนี้มักคัก
สองตัว
อืม
อืม ขีดใต้นะมันหลวงพี่
อืมคือเนี่ยเฮาเฮา เฮามักเฮาก็เอาเนาะ
ครับ
ว่าเฮาบ่บ่
นี่เอา
นี่
นี่พี่น้อง
จัดไป
หลวงพี่นี่คือสรุปให้ยาน เอฟ ซี งงแต่ว่าผู้ใดมักในชุดนี้นะครับก็คือ
อืมในส่วนนี้นี่ว่าเบิ่งเบิ่งรถเบิ่งพอเลขเลขเลขตัวนี้เป็นเลขตารางอยู่แล้ว
อ่า ผู้ใดมักในชุด อ่าเลขสูตรที่หลวงพี่ให้ตั้งแต่ต้องงวด นะครับติดไว้ได้นะครับเนาะแต่หลวงพี่เลยว่านี่คือชุดสรุป สามตัวคือสามสี่เก้านะครับแล้วก็สองเก้าให้เน้นล่าง นะผู้ใดมักในชุดนี้ก็คือตามนี้พี่น้อง นะครับ ชุดล่างเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแต่ว่าผมมักชุดนี้ดิหลวงพี่
อืม มันว่า
ผมยังมักในชุดนี้
มัก
แล้วก็ชุดบนหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้าบ่าวเถาก็ยังชอบในชุดนี้พี่น้อง นะครับสามตัวจับวนเอานี่นี่ก็ได้ครับเด็กเด่นหนึ่งสอง
สองสี่สองสี่เก้า
เลขติดเจ็ดแปดเก้าวนใส่กันเอา นะครับแต่ว่าหลวงพี่สรุปให้แค่นี้
สรุปให้มักตัวนี้
สามตัวหางเดียวสองตัวเม็ดเดียว แคปหน้าจอครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ให้ได้โชคน้ำนะครับผม
อ๋อมันมันกันกันไปทุก
ค่ะ
สาธุ
คนทุกคน
สาธุค่ะหลวงพี่
สาธุครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ